สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงการเริ่มต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงใหม่ การเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือการที่ต้องการ move on นะคะ หรือว่าเดินหน้า เพื่อพัฒนาความเอ่อมั่นคงทางใจนะคะ หรือเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์บางอย่างนะคะการเริ่มต้นไปสู่เป้าหมายใหม่ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการงานก็เหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีโชคในเรื่องของการงาน คุณจะมีความกระตือรือร้นนะคะ พร้อมที่จะปรับตัวปรับใจเริ่มต้นใหม่มากขึ้น การเรียนรู้ก็เหมาะนะคะ เหมาะกับการเดินทางด้วยนะคะ การผจญภัย การพบเจอเรื่องตื่นเต้น เรื่องสนุกสนานใหม่ๆนะคะ ทำให้ชาวพฤษภมีพลังกายพลังใจมากขึ้น นักเรียนนักศึกษาก็เหมาะกับการเดินทาง แยกย้ายเพื่อไปเรียน หรือไปเรียนต่อนะคะ รวมทั้งเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภได้ ในเรื่องของแนวทางใหม่จากการทำงานนะคะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดผลกำไร หรือประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น ก็จะทำให้ชาวพฤษภต้องครุ่นคิดนะคะ ใช้สมองกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่มีลูกหนี้ก็จะมีการเรียกเก็บหนี้จากลูกหนี้ต่างๆ การเงินพอจะดีขึ้นบ้างนะคะ อาจจะมีบางเรื่องให้กังวลอยู่ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ราบเรียบนะคะ ถ้าเจ็บไข้ก็มีลูกหลานช่วยดูแล หรือมีคนในครอบครัวนะคะ ดูแล บางรายก็เกี่ยวกับการที่เรานะคะ ต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ หรือว่าบุตรหลานบริวาร คนในครอบครัวเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของความสัมพันธ์ที่ผิวเผินนะคะ การที่ถ้าพบเจอช่วงนี้ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องจุกจิกระหว่างกันนะคะ หรือความรักที่ราบเรียบนะคะ ไม่ค่อยลึกซึ้งเท่าไหร่ สัปดาห์นี้ถือเป็นการประคับประคองนะคะ เน้นในเรื่องของ เอ่อ การงานร่วมกันนะคะ ก็จะเหมาะสมกว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ